สวัสดีครับ ผมโจ Dear Book ครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือ Teach Like Finland สอนฟิน เรียนสนุก สไตล์ฟินแลนด์ โดยคุณ Timothy D.Walker และแปลโดยคุณทิพย์นภาหวนศิริยา หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นการเล่าถึงมุมมองของครูท่านหนึ่งครับ ที่เคยทำงานในสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นแฟนของเขาเนี่ยทำงานที่ฟินแลนด์ เขาจึงย้ายตามไปที่ประเทศฟินแลนด์ครับ แล้วก็ได้พบกับการสอนในรูปแบบของสไตล์ฟินแลนด์ ทำให้ได้เห็นแนวทางของเทคนิคต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศฟินแลนด์ในการสอนนักเรียน เขาจึงนำมาตีแผ่ให้เราได้นำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ครับ หนังสือเล่มนี้จะแบ่งเทคนิคออกเป็น ห้า ส่วนครับ จากการที่เขาสังเกตแล้วก็ได้ลองปฏิบัตินำไปใช้จริง แต่ก่อนหน้าที่จะไปพูดถึงเรื่องของเทคนิคเนี่ย เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ มุมมองของ แนวทางการศึกษาของประเทศฟินแลนด์เนี่ยเขามองยังไงบ้าง โดยแบ่งออกเป็นเนี่ยห้าส่วนครับ อย่างแรกเลยคือเขามองว่าอยากที่จะให้เด็กเนี่ยเป็นศูนย์กลางครับ นั่นหมายความว่าเพื่อให้มีการเรียนรู้ที่ดีเนี่ย เด็กทุกคนเนี่ยควรที่จะเป็นศูนย์กลาง แล้วก็จะทำให้การเรียนรู้เนี่ยมีความเสมอภาคกันในแต่ละคนครับ ส่วนที่สองเนี่ยครูที่จบมาสอนนักเรียนครับ จะต้องมี at least ที่สุด หรือว่าอย่างน้อยที่สุดต้องจบปริญญาโทครับ โดยมีการวิจัยเนี่ยเป็นพื้นฐาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองครับทำให้ทำให้ครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ดึงดูดใจครับสำหรับเด็กๆด้วยเช่นกัน สามครับ นอกเหนือจากเรื่องของการให้เด็กแล้วก็ครูเนี่ยมีส่วนสำคัญแล้วเนี่ยเขามองว่าเขาไม่อยากที่จะทำให้ปัจจัยภายนอกครับเข้ามาทำลายโอกาสประสบความสำเร็จของเด็กๆครับ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆครอบครัวอาจจะมีเรื่องของปัจจัยภายนอกที่ส่งผลทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้โฟกัสกับเรื่องการเรียนได้เพียงพอ ทางของประเทศฟินแลนด์เขาจะพยายามจัดสรรทรัพยากร บุคลากรอย่างเพียงพอให้กับเด็กแต่ละคนครับ ในส่วนที่สี่ผมคิดว่าตรงนี้เป็นส่วนที่น่าสนใจ เขามองด้วยความรู้สึกว่าผู้นำเนี่ยก็คือครู ครูก็คือผู้นำ ฉะนั้นแล้วเนี่ยครูใหญ่ในแต่ละโรงเรียนเนี่ยจะต้องทำงานควบคู่กันไปครับ ระหว่างการเรียนการสอนแล้วก็การบริหาร ทางประเทศฟินแลนด์มีความเชื่อว่าการที่ครูใหญ่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับการเรียนการสอนได้ด้วยตนเอง จะส่งผลทำให้การบริหารเนี่ยมองได้อย่างถูกจุดมากขึ้นครับ ส่วนที่ห้าเนี่ยก็คือนอกเหนือจากเรื่องของโรงเรียน เขาจะมีการประสานกับเครือข่ายสมาคม ชมรมองค์กรต่างๆครับ เพื่อส่งผลทำให้เด็กๆเนี่ยมีสุขภาวะ สุขภาพ แล้วก็ทุนทางสังคมที่ดีด้วย โดยตอนนี้ครับก็คือเราจะเห็นว่าเด็กๆของประเทศฟินแลนด์เนี่ยมีการทำกิจกรรมนอกโรงเรียนค่อนข้างเยอะครับ ก็เกิดจากว่าโรงเรียนเนี่ยมีการประสานกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยเพื่อส่งเสริมในจุดนี้ครับ นอกเหนือจากเรื่องของนโยบายเนี่ยจริงๆหนังสือเล่มนี้ครับจะพูดเน้นหนักไปที่เรื่องของเทคนิค ซึ่งเขารวมกันมาได้เนี่ยสามสิบสาม เทคนิคครับในการที่จะส่งผลทำให้คนที่อ่านเนี่ยสามารถที่จะนำเทคนิคนี้เนี่ยไปปรับใช้ได้ครับ ในส่วนที่หนึ่งก็คือเน้นหนักไปที่เรื่องของสุขภาวะ สุขภาวะเนี่ยเขามองว่าเด็กๆเนี่ยควรที่จะมีเรื่องของการจัดเวลาพักสมองครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าในหลายๆประเทศเนี่ยการเรียนการสอนเนี่ยจะมีคาบละหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าในประเทศฟินแลนด์เนี่ยคาบของเขาเนี่ยจะมีเพียงแค่สี่สิบห้านาที โดยอีกสิบห้านาทีเนี่ยจะเป็นการพัก โดยเขามองว่าการที่เด็กเนี่ยได้พักสมองระหว่างคาบเนี่ยจะทำให้การเรียนในชั่วโมงต่อไปเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสได้ดีมากขึ้น รวมถึงนอกเหนือจากเรื่องของสุขภาวะทางด้านการเรียนเนี่ยเขาก็จะจัดพื้นที่ต่างๆเนี่ยให้เด็กเนี่ยรู้สึกว่ามีความเรียบง่าย เข้าถึงธรรมชาติ แล้วก็พบกับความสงบได้ง่ายมากขึ้นครับ ในส่วนที่สองเนี่ยก็คือนอกเหนือจากสุขภาวะ well-being ที่ดีขึ้นเนี่ยเขาก็ยังส่งเสริมให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยไม่ได้เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของนักเรียนกับนักเรียนนะครับ แต่เป็นเรื่องของครูกับนักเรียนด้วย ทางของประเทศฟินแลนด์เนี่ยมองว่าครูเนี่ยก็คือควรที่จะรู้จักเด็กๆแต่ละคน รู้จักเด็กๆเป็นปัจเจกบุคคล จะได้สามารถที่จะโคชชิ่งหรือว่าส่งเสริมเด็กๆได้ตามความถนัดครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็คือครูประจำชั้นเนี่ยจะไม่ได้ประจำชั้นแค่ปีเดียวนะครับ แต่ในบางชั้นเนี่ยอาจจะประจำถึง สามถึงสี่ ปีเลยทีเดียว โดยการที่ครูเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าใจเด็กๆแต่ละคนได้ดีมากขึ้นด้วย รวมถึงเขาก็จะส่งเสริมเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีในห้องเรียนครับ อย่างเช่นว่า เด็กๆเนี่ยต้องการที่จะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยก็คือจะให้เด็กๆเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็มีส่วนร่วมร่วมกันครับ รวมถึงเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยพบกับปัญหาเรื่องของปัญหาเรื่องการกลั่นแกล้งหรือว่า bullying เนี่ยทางประเทศนี้ครับเขาก็จะมีนโยบายให้มีหน่วยงานหรือว่าโปรแกรมเข้ามาเป็นตัวกลางครับในการที่จะไม่โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ว่าเป็นการฟังมุมมองของทั้งสองฝ่ายครับ แล้วก็ปรับความเข้าใจในมุมมองของแต่ละคนได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนที่สามครับเขามองถึงเรื่องของอิสระ อิสระในที่นี้ครับก็คือจะเป็นการ อยากที่จะให้เด็กๆเนี่ยเป็นศูนย์กลาง แล้วก็เด็กๆเนี่ยอยากที่จะให้มีเสรีภาพ รวมถึงอยากที่จะให้มีทางเลือกต่างๆ ที่เขาสามารถที่จะเลือก แล้วก็สามารถที่จะรับผิดชอบในทางเลือกที่เขาเลือกด้วยตัวเองครับ โดยที่มีคุณครูเนี่ยช่วย support อยู่เป็นเบื้องหลัง ในส่วนที่สี่เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของที่เราพูดกันไปแล้วว่าความสัมพันธ์เอ่ยหรือว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาวะเอ่ยเนี่ยสิ่งที่จะขาดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนครับก็คือเด็กๆควรจะมีความเชี่ยวชาญ เนื่องจากว่าที่เราพูดกันไปว่าครูเองเนี่ยก็จะสามารถที่จะโค้ชเด็กๆเนี่ยได้ตรงประเด็นแล้วก็เป็นบุคคลมากขึ้นครับโดยการที่เขาเนี่ยจะนำเทคโนโลยีหรือว่าจะนำดนตรีเข้ามามีส่วนช่วยครับในส่วนที่ห้าครับเรื่องของกรอบคิดเขามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีการส่งเสริมให้เด็กเข้าสู่ภาวะโฟลว์หรือว่าภาวะลื่นไหลได้ดีขึ้น ครูประจำชั้นเนี่ยไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แต่เพียงคนเดียวครับเขาจะมีการปรึกษาครูต่างๆครับในชั้นเรียนอื่นหรือว่าสามารถที่จะเชิญผู้เชี่ยวชาญเข้ามาทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะมีความเชี่ยวชาญในบริบทอื่นได้มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนนี้คือเป็นเทคนิคกว้างๆประมาณห้าหัวข้อใหญ่ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามสิบสามกลยุทธ์ที่หลายๆคนสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ครับถามว่าใครควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้ อ่านแล้วจะได้อะไร รวมถึงข้อดีของหนังสือเล่มนี้ด้วย หนังสือเล่มนี้เนี่ยถือเป็นหนังสือที่มีการพูดถึงการศึกษาในประเทศฟินแลนด์แบบเชิงลึก แล้วก็พูดถึงเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆ ที่สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ในหลายๆองค์กร โดยอย่างผมยกตัวอย่างว่าในบริบทของโรงเรียนเนี่ยก็คิดว่าจะสามารถที่จะไปปรับใช้ได้ครับ รวมถึงในหลายๆองค์กรที่เรามีการทำงานกับหลายๆคน หรือว่าผู้บริหารที่ต้องการที่จะดึงศักยภาพของลูกทีมในทีมให้ดีมากยิ่งขึ้น ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นคำตอบให้กับคุณได้ครับ สำหรับวันนี้คงรีวิวหนังสือแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบอยากให้ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญ รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องของเราคงลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ